สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชริยาหลิน ตำแหน่ง Business Consultant ประจำสาขาไอคอนสยาม ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อเรื่องแนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro อย่างน้อย สาม หัวข้อให้น่าสนใจและเห็นภาพชัดเจนค่ะ ทุกสเฟียร์ไอคอนสยาม สวัสดีค่ะ สเฟียร์กุ๊กไก่ยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้และประโยชน์เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆที่อัปเดตในปัจจุบันค่ะ และในตอนนี้ค่ะหากเราจะพูดถึง Smart Watch แล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนมองหาค่ะย่อมไม่ใช่เพียงใช้ ย่อมไม่ใช่เพียงใช้การบอกเวลานะคะ หรือการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพียงเท่านั้นค่ะ ในปัจจุบันค่ะทางผู้ผลิตค่ะต่างคิดค้นและออกแบบฟีเจอร์ใหม่ๆค่ะ เพื่อรองรับการใช้งานของผู้ใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ และในวันนี้ค่ะสเปคกุ๊กไก่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมาแนะนำ Smart Watch จากแบรนด์ Samsung ค่ะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ ที่มีการพัฒนาและออกแบบฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนค่ะ จะมีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนั้นนะคะ เรามารู้กันพร้อมกันเลยค่ะ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ ทำจากวัสดุพรีเมียมค่ะ หน้าจอ Sapphire Crystal Glass นะคะ ตัวเรือนค่ะทำจากไทเทเนียมค่ะ มีความเรียบหรูลงตัวค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาอีกด้วยค่ะ หากจะพูดถึงฟีเจอร์ที่เป็นโดดเด่นของรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Advanced Sleep Coaching ค่ะ ที่สามารถวัดระดับการนอนของเราได้อย่างละเอียดและแม่นยำค่ะ โดยแต่ละคืนที่เรานอนค่ะ จะมีการวัดระดับการนอนของเราค่ะ ว่าเรานอนได้ในระดับใดค่ะ นอกจากนั้นค่ะจะทำการบันทึกและวิเคราะห์ค่ะ พร้อมให้ข้อเสนอแนะค่ะ เพื่อเราสามารถนำมาพัฒนาการนอนของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และหากและนอกจากนี้ค่ะยังสามารถวัดระดับออกซิเจนในขณะที่เรานอนหลับได้อีกด้วยค่ะ ในกรณีที่ป้องกันการที่ป้องกันนะคะ การเราขาดออกซิเจนในขณะที่เรานอนหลับแบบไม่รู้ตัวค่ะ นอกจากนี้ค่ะใครมีใครที่มีปัญหาด้านการกรนนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ สามารถบันทึกเสียงการกรนได้ด้วยนะคะ เราสามารถนำไปปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญในอนาคตได้ค่ะ และในส่วนของเอ่อคุณสมบัติที่เป็นไฮไลท์อื่นๆนะคะ ยังคงเน้นในเรื่องของสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดระดับอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ การวัดระดับการเผาผลาญของร่างกาย การวัดระดับน้ำค่ะ หรือการวัดระดับความเครียดค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีโปรแกรมในเรื่องของการช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดค่ะ แล้วก็โปรแกรมการออกกำลังกายมากกว่า เก้าสิบแปด ให้เลือกค่ะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับการออกกำลังกายค่ะ เรียกได้ว่าเอาใจผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานค่ะ การปีนเขาหรือการวิ่งค่ะ เพราะจะมีฟีเจอร์ค่ะที่ช่วยในเรื่องของรู้เส้นทางค่ะสำหรับใช้เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์นะคะใช้สำหรับการเดินทางค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีฟีเจอร์ที่ช่วย support กันนะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์สำหรับการเดินทางย้อนกลับค่ะสำหรับสำหรับผู้ที่ชอบเดินป่านะคะ หรือว่าผู้ที่ไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยค่ะ ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ช่วยเหลือได้ค่ะ สำหรับแบตเตอรี่ค่ะหมดห่วงในเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่ค่ะมีความอึดมากกว่าเดิมค่ะ สามารถใช้ในโหมดของ จี พี เอส นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใช้ในโหมดปกติค่ะ สามารถใช้ได้มากสูงสุดถึง แปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นค่ะ ได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ค่ะ โดย Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันค่ะ คือสี Black Titanium และสี Grey Titanium ค่ะ ซึ่งหน้าจอของทั้งสอง ซึ่งหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ สิบห้า มิลลิ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคุณสมบัติที่เป็นไฮไลท์ของ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ที่ผู้ที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายกลางแจ้งเป็นอย่างมากเลยค่ะ อย่างไรแล้วค่ะ หากคุณมีและคุณผู้ชายมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ค่ะ หรือว่า Product อื่นๆ เครื่องมือสื่อสารอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามได้จากสเฟกุไก่ หรือว่าเจ้าหน้าที่ทูเซเฟทุกสาขาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสเฟกุไก่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ